ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสีช่วยส่งเสริมชีวิตของเราอย่างไรฟังกันไว้นะ <laughs> จะบอกให้
มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น
หนุนนำให้เราเจริญรุ่งเรืองมีหกมือสี่หน้าตาสับปะรดมองเห็นหมดอ่ะ
เชื่ออยากเชื่อพ่อคุณทูนหัว น้อง
มีศาลตายาย
หนุนนำช่วยเราอยู่ดีไหมครับ
ดีค่ะ
ชีวิตจะดีต้องมีสีสัน
สีสันมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะชีวิตต้องมีสีสันนะอาจารย์นะ
ครับ
จะไปหงอยหงอยหงอยไม่ได้ เรื่องอาจารย์หงอยอยู่
กินน้ำมะพร้าวไม่ไหวอะ
แค่ไอ้น้ำมะพร้าวปรากฏว่าขายดีเลยอ่ะ
เชื่อเราเชื่อเขาต่างกันไม่เป็นไรและอย่าว่ากัน
ความเปลี่ยนแปลงอีกอันหนึ่งอาจารย์ทำเหรียญพญานาคขึ้นมาแล้วมีพญานาคสององค์
ครับ
ล้อมเหรียญอยู่ นั่นคืออะไรอ่าตรงหน้าสำนักงานอ่ะตอนก่อนไม่มี
อันนั้นทำเป็นเสาหลักเมืองวังบาดาล
อ๋อ ที่อยู่ของเขา
ที่อยู่ของเขา
อืมณวันนี้สองเดือนละ
ครับ
สองเดือนผ่านมาแล้วอาจารย์บอกว่าปีนี้จะเป็นปีของพญานาคอาจารย์จะทำเหรียญขึ้นมาแล้วก็มีแล้ว
ครับ
เป็นไงครับ
สวยงามมาก
ผู้คน ผู้คนเป็นไงเอ่อสนใจในสิ่งนี้ไหมที่อาจารย์
อาจารย์ทำมาไม่เยอะทำมาไม่เยอะทำมาเพื่อ
อ๋อเลยครับ
จะหาเงินหาปัจจัยไปสร้างพระถวายวัดปีนี้ทั้งปี
มีท้าวเวสสุวรรณ
พาเราไปทุกแห่งหนผจญไปทุกที่ดีไหมครับ
ดีค่ะ
สรุปตุบตับจะเชื่อถืออะไรก็ควรใส่ใจกับเหตุและผลด้วยครับ
เปี้ยงปัง
ดังโดน
โป้งรวย
เกิดเป็นคนต้องมีธรรมะน่าจะน่าจะน่าจะบอกให้ ธรรมะมีชีวิตสดใส โลภกดลงลดลงไปปัญญาใสสว่างทันทีอ้าวโอ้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 
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเรียนกับทุกคนว่าสีสันมันช่วยชุบความรู้สึกนึกคิดส่วนความเชื่อเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะ <laughs> จะบอกให้
ไปไหม
ไปค่ะ
ตอนเตรียมรับกับศพที่ตายจากโควิดแบบจิตไม่ตกนะ <laughs> จะบอกให้เกิดแก่เจ็บตายและตายแบบติดโควิดด้วย
ตายแน่คราวนี้ต้องตายแน่แน่ รอแร่เหมือนใจจะขาดเนื้อร้อนร้อน
เราอยู่ไหนเนี่ย
นนทบุรี
จากกรณีที่ญาติของพรรคพวกเสียชีวิตด้วยโรคโควิดแล้วตระเวนหาวัดเพื่อฌาปนกิจศพปรากฏว่าสิบกว่าวัดในจังหวัดนนทบุรีปฏิเสธการเผาเพราะกลัวเชื้อโควิดจะระบาดจึงต้องมาขอความมั่นใจจากท่านโฆษกกระทรวงสาธารณสุข
มันเป็นอย่างที่ชาวบ้านกลัวไหมครับ
ศพผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วไม่หายใจโรคโควิดเนี่ยมันติดต่อกันตรงการหายใจและไอจามลดกันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดศพอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราอยู่เรายืนอยู่พี่คำรณกับผมยืนอยู่ไม่ติดครับ เพราะว่าเขาไม่ได้หายใจมาลดเรา
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ที่ศพหลังจากเสียชีวิตเนี่ยเชื้อโรคยังอยู่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีข้อแนะนำว่าให้ ทำความสะอาดศพ คนที่เข้าไปก็ต้องแต่งชุดมาตรฐานนะครับอย่างเช่นว่าสวมชุด พี พี อี สวมหน้ากากอนามัยสวมถุงมือพอหลังจากเราบรรจุศพเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใส่ถุงซิปสองชั้นทำความสะอาดภายนอก
อืม
และพอส่งต่อให้ทางญาติบรรจุโลง
ครับ
ก็ขอความกรุณาว่าอย่านำศพออกมาแต่งตัวใหม่
อ๋อ
หรือนำออกมาลดน้ำ
อ่า
หรือออกมาทำพิธีกรรมใดๆแล้วก็คือขอให้เป็นศพที่อยู่ในถุงซิปนะครับสองชั้นของเราแล้วก็บรรจุอยู่ในโลงเรียนนะฮะว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะติดต่อแล้วครับ
อืม
เพราะว่าศพไม่ได้หายใจออกมาไม่ได้ไอออกมาได้
อ่า
นะครับเราจะกลัวกันเกินไปไปวัดต่างๆแล้วไม่ยอมรับ
อ่า
ไม่ไม่จัดงานให้
ครับ
นะครับเพราะว่ากลัวขอความเข้าใจตรงนี้สื่อสารออกไปว่าไม่ติดแล้ว
ขอให้มั่นใจในสิ่งนี้เนาะ
ครับ
แม่นบอ
สรุปว่าศพที่ตายจากโควิดไม่น่ากลัวอย่างที่คิดกันครับ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สู้เข้าไปหัวใจสู้สู้ทุกคนถูกผู้ก็ต้องสู้กันไปเกิดเป็นคนเราต้องทนได้ลำบากอย่างไรก็ต้องสู้ชีวิต ชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงนั้นไซเอ้าใครลิขิต ชีวิตจะดีจะรู้ ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้ชีวิต
ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากให้ทุกคนคำนึงถึงเหตุและผลเพราะเมื่อคนตายโควิดมันก็ตายตามคนไปด้วยเด้อ <laughs> สิบอกให้ คำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีจะมีพระอุโบสถ
มาร่วมบุญสร้างโบสถ์อาจารย์ได้สร้างเหรียญเป็นที่ระลึกสำหรับคนที่มาร่วมบุญด้วยกันเหรียญรุ่นร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานี
วันท่าแล้วให้สมพร